ย้อนกลับไปปีที่แล้วเราได้รีวิว Cooling Pad Notebook ทั้งหมด 3 ตัวจำกันได้ไหมครับ แต่วันนี้ ลบ อันนี้ไม่ใช้แล้วไม่ใช้ทิ้ง อันนี้ทิ้ง ผมมีของเล่นใหม่มานำเสนอครับ นี่เลยครับ ISGT 500 V2 คุ้มราคาค่าตัวหรือเปล่า ไปชมรีวิวกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC อีกเช่นเคยนะครับผมเจน NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับกับพัดลมโน้ตบุ๊ค Cooling Pad นะครับ ISGT 500 นั่นเองนะครับซึ่งความกันนิดนึงนะครับเมื่อปีที่แล้วเราได้ทำเรื่องของ Cooling Pad Notebook ไปนะครับ3เรทราคาด้วยกันนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นการ์ดไว้ตรงนี้ให้ฝั่งนี้มั้งขึ้นการ์ดไว้ตรงนี้ให้นะครับไปย้อนดูกันได้นั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าคลิปนั้นนะครับคอมเมนต์มีหลายคนพูดถึงตัวนี้กันมาเยอะมากนะครับว่า ISGT 500 ดีกว่าเย็นกว่าพี่ลองหามารีวิวดู วันนี้ผมเลยจัดมาเลยนะครับกับตัว ISGT 500 นั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคานะครับกดใน Shopee นะครับไม่ได้มีคนลดไม่ได้มีอะไรนะครับราคาของเขานะครับอยู่ที่ 2,250 บาทนั่นเองนะครับของมาจากจีนก็รอนานหน่อยนั่นเองนะครับไป ไม่พูดท่าทำเพลงแกะกล่องเลยดีกว่านะครับนี่กล่องโคตรใหญ่นะครับมาดูว่าราคา 2,000 Cooling Pad เนี่ยคุ้มค่าตัวหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกกันว่าผมแกะลองไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าจะพามาดูว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับแกะสายไปก่อน ดูใจความหลักของเราก่อนเลยตอนเขาให้มาเนี่ยให้มาอย่างนี้เลยนะแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับซึ่งดีมากๆนะครับก็แปลกใจที่ว่ามาของมาจากจีนเนี่ยแต่ว่าแพ็คการแพ็กเกจจิ้งการส่งอะไรพวกนี้ถือว่าดีพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับตามธรรมเนียมก็โยนทิ้งนะครับ โอเคนะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีตัว cooling pad นะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จต่างๆมากมายนะครับแล้วก็คู่มืออันนี้อ่านไม่ออกนะครับทิ้งเรื่องของสายเนี่ยที่เขาให้มานะครับอย่างแรกคือสาย power นะครับ DC 12 โวลต์มาแบบนี้เลยครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับเสียบใช้งานนะครับเพื่อนๆไม่สามารถใช้ Type A ที่เขาแถมมาแบบนี้ได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าไฟไม่พอนะครับผมลองแล้วนะครับเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วก็ต่อกับตัว cooling pad ไม่สามารถทำงานได้นะครับตัวนี้จะใช้สำหรับการเชื่อมต่อเป็น hub USB นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าใครจะใช้งานก็ต้องเสียบกับปลั๊กนะครับแล้วก็ใช้ตัวสายชาร์จ 12 โวลต์นั่นเองนะครับแล้วก็ นี่มันอาจจะเละหน่อยนะดูสภาพโฟมมันอาจจะเละหน่อยนะเพราะว่าผมแกะไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนแกะเนี่ยทุกอย่างมาดูเรียบร้อยนั่นเองนะครับเขาก็ปิดตัว Memory Foam มาให้อย่างดีนะครับอย่างดีแต่ว่าย้ำนะใครที่ซื้อไปอย่าเพิ่งทิ้งตัวนี้นะอย่าเพิ่งแบบดึงออกแล้วก็แบบโยนทิ้งเอาไปทิ้งขยะอย่าเพิ่งนะเพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับการใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ Memory Foam ก็มีหลายขนาดนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็นี่เห็นไหมเกี่ยวข้องกับการใช้งานเพราะว่าเขามีตัวแม่เหล็กติดกับ Cooling Pad มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นั่นเอง มาใจความสำคัญของเรานะครับ IETS GT 500 นะครับงานประกอบถือว่าแน่นดูดีสมราคาเลยนะครับ โหมันแบบไม่เคลื่อนไม่สั่นคลอนนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับระดับได้นะครับแน่นอนที่วางโน้ตบุ๊กก็ต้องปรับระดับได้นั่นเองนะครับนี่ วางเลย ปรับได้ทั้งหมด9ระดับนะครับอยากได้สูงอยากได้ต่ำหรือจะไม่ปรับเลยก็วางได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่โคตรเท่นะครับ อยากได้สูงอยากได้ต่ำก็ปรับได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการเก็บงานของเขาเนี่ย ไม่มีเคลื่อนไม่มีโยกไม่มีหลุดนั่นเองนะครับเก็บงานได้ดีมากนะครับแล้วก็ตรงนี้แน่นอนครับก็ตัวที่ค้ำโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับเพราะมันสามารถดึงแล้วก็เสียบแล้วก็สลักล็อกกับโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับหรือว่าได้ช่องที่2ช่องที่3นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่ใหญ่กว่าหรือว่าเล็กกว่านั่นเองนะครับเครื่องนี้ Cooling Pad ตัวนี้นะครับรองรับโน้ตบุ๊กตั้งแต่ไซส์ 14 นิ้วนะครับไปจนถึงโน้ตบุ๊กไซส์ 17.3 นิ้วนั่นเองนะครับแต่ถามว่า 18 นิ้วใส่ได้ไหมใช้ได้ไหมผมมองว่าใช้ได้นั่นเองนะครับแต่มันอาจจะแบบเข้าขอบเงี้ย มันก็ใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ว่า recommend ก็คือ 13 14 นิ้วนะครับไปจนถึง 17 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงกลางใจความสำคัญหัวใจหลักของตัวนี้เลยนะครับพัดลมโคตรแรงผมได้ลองแล้วผมได้ฟังแล้วพัดลมโคตรแรงนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมาอีกนิดนึงนี่ มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ด้วยนะครับสามารถถอด แบบนี้แบบมีฝุ่นเยอะเอาไปล้างแล้วก็กลับมาใส่ใหม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าลมเนี่ยทั้งหมดจะเข้าจากทางด้านหลังช่องนี้ช่องเดียวนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับช่วยกรองฝุ่นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูเรื่องของพอร์ตละกันนะครับ hub ตัว USB นั่นเองนะครับก็จะมีเอาทั้งหมดนะครับ Type A ทั้งหมด3พอร์ตตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีช่องที่เสียบสำหรับ power ที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Type C to Type A เนี่ยที่เขาแถมมาให้เนี่ยตัวเนี้ย เอาไว้ใช้เชื่อมนะครับเพื่อเปิดการใช้งานของตัวพอร์ตนั่นเองนะครับอันนี้ไม่สามารถใช้ไปแบบใช้ power แล้วก็เสียบสายจ่ายไฟให้กับตัว cooling pad ได้นั่นเองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีฝั่งเรื่องของ power นะครับสายช่อง DC 12 โวลต์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้ มีไฟ RGB ด้วยนะครับเขาก็มีโหมดการใช้งานเรื่องของการเปิดปิดไฟการเปลี่ยนสีของ RGB นั่นเองนะครับ อันนี้แถบ RGB นะเนี่ยที่เขียนขาวๆ แล้วก็ลูกกลิ้งนะครับ ปรับความแรงความดังความเบาของตัวพัดลมนั่นเองนะครับ อยากได้แรงสุดก็ปรับสุดไปเลยนั่นเองนะครับ ภายนอกก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานแข็งแรงสมราคาจริงๆนะครับ มาถึงเรื่องการใช้งานก่อนที่จะไปลองดูของจริง ก่อนที่จะลองไปฟังเสียงดูนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าโฟมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาให้มาอย่างเงี้ยเขาแปะมาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเขาจะแปะมาทั้งหมด 2 ตัวแบบนี้เลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ 15.6 นิ้วถึง 17 นิ้วเนี่ยก็สามารถใช้แผ่นนี้วางลงไปนะครับแล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กเครื่องที่ผมจะทดสอบวันนี้ก็จะเป็น LQ 15 เครื่องนี้นั่นเองนะครับไซส์ซิ่ง 15.6 นิ้วนั่นเองนะครับวิธีใช้ก็แค่วางลงไปอย่างนี้เลยบน Memory Foam แบบนี้เลยนะครับสาเหตุก็เพราะว่านะครับถ้าสมมติเราไม่ใช้ตัวโฟมนะครับเราดึงออกแล้วเราวางดื้อๆลงไปแบบนี้เลยเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ครับสาเหตุก็เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ใช้โฟม Memory Foam ตัวนี้ในการซีลช่องลมเนี่ยลม Air Flow ข้างในเนี่ยมันจะเล็ดลอดออกทางด้านข้างของตัวพัดลมโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ตัว Memory Foam ในการแปะเพื่อซีลช่องลมนั่นเองนะครับแล้วก็ 14 นิ้วแล้ว 14 นิ้วจะใช้ไงอ่ะโฟมแค่นี้อาจจะไม่พอนะครับผมมีโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วอีก 1 รุ่นสำหรับใครที่แบบว่าใช้โน้ตบุ๊ก 14 นิ้วอยู่นะครับอย่างตัวนี้ Zephyrus G4 โหสีขาวอย่างสวยนะครับรีวิวมาเร็วๆนี้นะครับก็ combo ไปนะครับกับ Memory Foam อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็วางไป จัดระเบียบอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็วางไปนะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะพอดีกันนั่นเองนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ13 นิ้ว 14 นิ้วใช้ได้นะครับเล็กกว่านี้ใช้ได้ไหมก็อาจจะใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใหญ่กว่านี้ 18 นิ้วใช้ได้ไหมใช้ได้นั่นเองนะครับลองเสียบใช้งานดูดีกว่า Power ง่ามีไฟ RGB ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นั่นเองนะครับนี่ อยากได้ไฟกระพริบหรืออยากให้มันปิดหรือไม่แบบไม่ชอบไฟซิ่งนะครับหรือว่าจะเอาไปตกแต่งคอมเป็นไฟแบบไฟสีรุ้งไฟ RGB อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับมีโหมดให้เลือกหลากหลายแบบนั่นเองนะครับแต่ว่าไฟ RGB ไม่ใช่ส่วนสำคัญของเรานะครับเสียงพัดลมตัวนี้นะครับบอกได้ว่าสุดติ่งรอบพัดลมตัวนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวครับรอบพัดลมนะครับ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ 5,000 RPM นั่นเองนะครับฟังเสียงแบบแม็กซ์สุดไหม อันนี้คือแบบดังสุด max สุดปิดก่อนเดี๋ยวมันแย่งกันเป็นไงก็ต้องบอกว่าดังแล้วก็แรงด้วยนะครับคือไม่เย็นให้มันรู้ไปอ่ะถ้าไม่เย็นเนี่ยนะไอตัวที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยลมก็อาจจะแบบกลางๆแทบไม่แรงมากพันรอบต่อนาที500รอบต่อนาทีอะไรเงี้ยแต่เนี้ย5,000รอบต่อนาทีโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยเครื่องนึงได้เลยนะครับความแรงความดังเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้อาจจะดังกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรื่องของค่าเสียงตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เรื่องของวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ <laughs> คือถ้าติดปีกอะถ้าติดปีกแล้วโยนออกไปนอกหน้าต่างอะมันกางปีกมันบินได้เลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์เครื่องบินเจ็ตเลยนะครับโอเคส่วนเรื่องของความเย็นผมสรุปมาให้แล้วทดสอบมาให้แล้วนะครับโดยผลทดสอบที่ผมจะโชว์ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ผลทดสอบจากตัวเก่านั่นเองนะครับเพราะว่าเครื่องเก่าตัวเก่าเครื่องทดสอบเก่าเนี่ยเป็น ASUS TUF นั่นเองนะครับแต่ในตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนเครื่องทดสอบเป็น LQ15 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทดสอบใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกโดยรวมนะครับแล้วก็เรื่องของวิธีการใช้งานนั่นเองนะครับวัดเสียงไหมว่าดังขนาดไหนป่ะวัดเสียงดีกว่านะครับผมจะวัด2แบบด้วยกันนะครับแบบโล่งๆแบบนี้นะครับแต่ผมว่าคงไม่มีใครใช้แบบนี้หรอกนะครับแล้วก็จะวัดแบบใส่โฟมกันนะครับใส่โฟมซีลนั่นเองนะครับโอ้เหนื่อยขึ้นบันได มาเริ่มวัดเลยดีกว่า อันนี้แบบเดิมๆเราเปิดสดๆแบบนี้นะครับ74นะครับ 74.7 เดซิเบลนะครับแน่นอนว่าดังผมก็จะไม่พูดเลยนะครับว่ามันเป็นความดังที่รับได้นะครับหรือว่ามันไม่ดังจนเกินไปนะครับดังผมจะบอกเลยว่าดังจริงๆนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าพอรอบมันสูงมันดังเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับลองอีกแบบหนึ่งนะครับแบบใช้โฟมซีลลมนั่นเองนะครับแบบ full พร้อมใช้งานนั่นเองนะครับขออนุญาตตั้งแบบนี้ดีกว่านะครับให้มันมั่นคงนะครับไปเราก็จะวางไปแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นปะลองฟังด้วยจากเสียงจากไมค์นะ เสียงมันจะ drop ลงนะครับเพราะว่าเราซีลตัวลม Airflow ด้านในไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ผมลองอังเนี่ยไม่ได้มีลมทะลุออกเลยนะครับเข้าจากข้างหลังอย่างเดียวเลยนะครับไป จาก 74 เดซิเบลนะครับเหลืออยู่ 60 เดซิเบลนั่นเองนะครับซึ่งระดับเมื่อกี้นะครับแบบนี้เนี่ยเสียงระดับนี้คือเสียงที่เรา full option ใช้งานปกติทั่วไปนะครับเอาจาก feeling ของผมเองนะครับจากหูของผมเองนะอันนี้โดยส่วนตัวของผมเองนะครับเป็นความดังที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นความดังที่รับได้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าสมมติบางคนใส่หูฟังเนาะใส่หูฟังแล้วเราเปิดรอบพัดลมสุดแน่นอนว่ามันไม่ได้ยินแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าสมมติ ใครที่เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเสียงดังมากนะครับตัวนี้ก็อาจจะแบบก็ดังอยู่นะแต่ว่าเทียบกับเปิดโล่งแบบนี้กับปิดซีลแบบนี้นะครับแบบนี้เบากว่าเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับ ทั้งแรงทั้งเย็นนะครับความดังอันนี้ก็ต้องพ่วงมาด้วยนั่นเองนะครับไปดูอุณหภูมิจริงไหมไปดูทดสอบจริงไหมซึ่งวันนี้นะครับเครื่องที่ผมจะทดสอบเนี่ยก็จะเป็นตัว LQ15 เครื่องนี้นั่นเองนะครับไปดูอุณหภูมิไหมรีวิวมาพูดมาก็พูดถึงดีไซน์อะไรไปเรียบร้อยแล้วหลายคนอยากดูว่าเย็นจริงหรือเปล่านะครับผมลองทดสอบมาให้ดูแล้วนะครับไปดูอุณหภูมิจริงเลยนะครับบอกได้เลยว่าระดับ 20 องศาครับมาก่อนจะไปดูสรุปนะครับดูอุณหภูมิตอนเล่นเกมก่อนนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ Cyberpunk 2K ปรับสุดนะครับดูอุณหภูมิการ์ดจอ CPU ดู อุณหภูมิการ์ดจอตอนนี้นะครับ60 องศา 59 60 องศานะครับตัวนี้ RTX 4060 นะครับ TGP 115 วัตต์นั่นเองนะครับส่วน CPU นะครับอุณหภูมิตอนนี้พอๆกันเลยนะครับ60 องศานะครับ Intel Core i7 14700HX นะครับรหัส HX ทั้งแรงทั้งร้อนนั่นเองนะครับแต่ว่าอยู่บน Cooling Pad ตัวนี้ระดับ 60 องศา ซึ่งอุณหภูมิห้องนะครับตอนนี้แอร์เนี่ยห้องที่ถ่ายเนี่ยแอร์อยู่ที่ 22 องศานั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติไปใช้ห้องพัดลมหรือว่าไปใช้ห้องอื่นที่แอร์อาจจะสูงกว่านี้ 25 องศา 27 องศาเงี้ยอุณหภูมิก็อาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับหรือแม้แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องทดสอบแบบนี้นะครับหรือว่าเครื่องของเพื่อนๆเองเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะไม่ประมาณนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือที่ผมเนี่ยเปิดให้ดูสดๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็โหมดของตัวเครื่องที่ใช้ทดสอบเปิด full เปิดรอบพัดลมแบบสุด full custom เต็มระบบนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเสียงพัดลมเนี่ยคือแบบนึกว่าแบบอยู่ในอุตสาหกรรมอ่ะคือผมไปนั่งใกล้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียงพัดลมเนี่ยมันจะเข้ามาเดี๋ยวจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลยต้องออกห่างมานิดหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าขนาดนี่มาสักพักแล้วอ่ะนี่ลองเดินดู โอ้โหมันเกินไป คือ59 60 องศา ก็เกินนะครับแต่ว่าอันนี้คืออุณหภูมิณตอนที่ทดสอบณตอนนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าผลทดสอบที่ผมจะขึ้นสรุปให้ดูเนี่ยที่เป็นตารางเนี่ยก็ต้องบอกว่าพูดคร่าวๆแบบไวๆระดับ 70 องศานั่นเองนะครับแล้วก็ base standard เนี่ยของเครื่องนี้นะครับอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยจะอยู่ราวๆ 77 องศานั่นเองนะครับส่วน CPU นะครับก็จะอยู่ประมาณขึ้นลงนะครับระหว่าง 70 องศา 80 องศานะครับแล้วก็ peak สุดร้อนสุดคือ 97 องศานั่นเองนะครับอันนี้คือเพดานที่ limit ไว้นั่นเองนะครับสูงถามว่าร้อนถึง100 องศาไหมนะครับก็ไม่ถึงนะครับตัวระบบไม่ detect นั่นเองนะครับเพราะว่าผมเซตตัว TDP limit เนี่ยให้มันร้อนถึงแค่ 97 องศานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้โอ้โห เย็นคือประเด็นคือเย็นคือเนี่ยเห็นตัวเลขเนี่ยผมเปิดทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับตัวเครื่องโดยปกติเนี่ยตอนที่ผมรีวิวเครื่องนี้ถ้าสมมติเอาแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับร้อนเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวรอสักพักนะครับอันนี้คือไม่ใช้พัดลมแล้วหรือยกออกแม่งเลยใช้แค่ตัวเครื่องเพียวๆยกออก มาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงรอสักพักรอสักพักอุณหภูมิการ์ดจอครับเริ่มเห็น62 องศาแล้วนะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ย้ำว่าโหมดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ รอสักพักนะครับเริ่มขึ้นแล้ว63องศาแล้วการ์ดจอเมื่อกี้นี้แวบๆ63องศาแล้ว CPU ตอนแรกจะวิ่งอยู่ราวๆ59 58องศานะครับจะไม่ค้างอยู่ที่61องศา60องศาเนี่ยตอนนี้เริ่มค้างแล้วครับ62องศาเริ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมจริงๆมันช่วยได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิปกติเนี่ยถ้าสมมติ full load ของเครื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับการ์ดจอ71องศานะครับแล้วก็ CPU เนี่ยอยู่ราวๆ80องศานั่นเองนะครับ64นะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวลองทิ้งไว้สักพักไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไป stable ไปนิ่งอยู่ที่องศาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็ระหว่างรออันนี้รออุณหภูมิมัน stable เมื่อกี้น้องเขาถามว่าถ้าเอามาเป่าผม ผมจะปลิวเปล่าลองก็อยากรู้เหมือนกันลอง ไม่ปลิวใช่ไหม ไม่ปลิว ไม่ปลิวไม่ปลิวอะไรเลยแต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ย ถ้ามันดูดเข้าอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช่ไหมไม่ปลิวยังไม่แรงพอมันไม่ใช่ได้ผมมันจะไปปลิวได้ไงคือประเด็นอะ airflow อะมันเข้ามาทางนี้มันก็จะวนอยู่ในเนี้ยพอสมมติโน้ตบุ๊กเราวางใช่ไหมปิดทับอยู่ตรงเนี้ย airflow มันก็จะวนอยู่ในเนี้ยลมเย็นก็จะเข้าจากด้านหลังนะครับแล้วก็เข้าจากทางโน้ตบุ๊กแล้วก็ปล่อยออกนะครับอย่างรุ่นเนี้ยโน้ตบุ๊กช่องลมร้อนเนี่ยมันออกทางด้านหลังหมดเลยนะครับลมเย็นก็เข้าทางด้านหลังลมร้อนเข้าออกทางด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้น airflow เนี่ยมันเข้าทางนี้หมดเลยนะครับมันก็จะอยู่ในเนี้ยนะครับถามว่ามันแรงจนเป่าผมได้ไหมมันก็ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าแรงในระดับที่ลดความร้อนของโน้ตบุ๊กลงได้นั่นเองนะครับไหนดูซิ65 องศานะครับเมื่อกี้เห็นของ CPU แวบๆ65 องศานะครับแล้วก็ของตัวการ์ดจอนะครับก็อยู่ประมาณ 64 องศา 65 องศานั่นเองนะครับจากปกติเมื่อกี้ตอนแรกนะครับ 59 60 องศานะครับของตัวการ์ดจอแล้วก็ CPU ก็เท่ากันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาระดับ 5 องศานั่นเองนะครับก็ร้อนขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สังเกตได้ง่ายเลยก็คือตัวเครื่องนะครับอุ่นขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยผมใช้ตัว cooling pad เมื่อกี้อยู่นะครับตัวเครื่องบริเวณเนี้ยไม่ได้อุ่นเลยนะครับขนาดทิ้งมาสักพักไม่ได้อุ่นเลยนะครับแต่ว่าอันนี้พอใช้ตัวเครื่องเพียวๆเนี่ยร้อนขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเรื่องของการเล่นเกมใครที่แบบว่ากำลังมองหา cooling pad ดีๆอยู่สักตัวหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกเลยของดีจริงนะครับระดับ 5 องศา 10 องศานะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ condition ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอาไปใช้ในห้องพัดลม เครื่องโน้ตบุ๊กอาจจะเก่าหรือว่าอะไรพวกนี้อุณหภูมิอาจจะลดได้ไม่เท่ากันนะครับแต่เอาเป็นว่า let's say 10 องศามีให้เห็นแน่นอนนะครับแค่ตัวเครื่องแล้วก็ cooling pad ตัวนี้วางทับ 10 องศาแน่นอนนะครับหรือ combo ง่ายๆอาจจะแบบ Big Cleaning Day ไปเลยนะครับแกะโน้ตบุ๊กทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนใหม่นะครับใช้แบบ Master MX4 เงี้ยซิลิโคนแบบซิลิโคนเย็นๆเงี้ย Master MX4 แล้ว combo กับตัวเนี้ยระดับ 50 องศาโหสบายๆนะครับเดี๋ยวไปดูสรุปเรื่องของผลทดสอบที่ผมทดสอบมาดีกว่านะครับซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้ทดสอบนะครับก็คือ FurMark นั่นเองนะครับไปดูให้เห็นกับตาดีกว่าครับว่าตัวเนี้ย อุณหภูมิช่วยได้จริงหรือเปล่า มาไปไงบ้างครับเห็นผลทดสอบของเจ้า IETS GT 500 ตัวนี้แล้วเป็นไงเย็นบอกแล้วของเขาดีจริงคุ้มราคานะครับอ่ะสรุปราคาอีกรอบหนึ่งตัวนี้สั่งใน Shopee นะครับราคา 2,250 บาทนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเข้ามาใน Shopee เนี่ยเขามีหลายเวอร์ชันให้เลือกเลยนะครับจะมีเวอร์ชันที่เป็นไม่ RGB ด้วยก็มีนะครับหรือว่าเวอร์ชันที่รุ่นเก่ากว่านี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวล่าสุดตัว V2 นั่นเองนะครับก็ถือว่าส่วนตัวผม คุ้มราคานะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับใครที่กำลังมองหา Cooling Pad ตัวจบซื้อทีเดียวใช้ยาวๆตัวนี้แหละครับ IETS GT 500 ถือว่าคุ้มราคาเย็นด้วยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตแน่นอนมันก็ต้องมีแต่นะครับทุกอย่าง everything มีแต่หมดนะครับแน่นอนครับเรื่องของเสียงนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงดังแบบชอบอยู่เงียบๆชอบแบบชิลๆสบายๆไม่ชอบอะไรเสียงดังไม่ชอบพัดลมเสียงดังด้วยเนี่ยไม่ชอบพัดลมโน้ตบุ๊กที่มันเสียงดังด้วยเนี่ยตัวนี้แน่นอนว่าไม่ตอบโจทย์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าสมมติชอบเรื่องของดีไซน์นะครับจะซื้อมาก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างเนี้ยผมเปิดโหมด power on อยู่แต่แค่ปรับไม่ให้มันใช้งานนั่นเองแล้วก็คือปิดตัวพัดลมนั่นเองนะครับมันก็เงียบปกติใช้งานได้นั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของข้อสังเกตหลักๆนะกันนะครับเพราะว่าข้อสังเกตเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับราคาเป็นข้อสังเกตได้ไหมราคา 2,200 ผมก็มองว่าคุ้มค่าตัวนะใครที่จะซื้อสักทีหนึ่งอย่างรุ่นก่อนที่ผมรีวิวเนี่ยยกมาสักตัวหนึ่งแล้วกันอย่างอันเนี้ยCooler Master นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เกือบ1,000แล้วตอนนั้นซื้อมาราคาประมาณ 1,200 นะครับ Cooler Master ตัวนี้นะครับอุณหภูมิก็ลดจากเดิมเนี่ยไม่เยอะมากนั่นเองนะครับแต่ว่าพอกระโดดข้ามมาเป็น 2,000 เนี่ยเห็นปะเพิ่มมาอีก1,000คุณได้ cooling pad ที่ลดอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยเกือบ 10 ถึง 20 องศาเลยทีเดียวนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอยู่ที่โจทย์การใช้งานของแต่ละคนดีกว่านะครับถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องซื้อแบบนี้ 2,000 แบบนี้ หรือว่าซื้อแค่ 1,000 พอนะครับผมมองว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนละกันนะครับเพราะว่าหลักการของการระบายความร้อนโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าหลักการเนี่ยมันก็มีแค่ให้ air flow นะครับให้ลมเย็นเนี่ยมันเข้าใต้เครื่องให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถใช้ ขาตั้งโน้ตบุ๊กแท่นวางโน้ตบุ๊กที่แบบของ IKEA หรือว่าของอะไรที่เป็นดูมินิมอลสำหรับแบบแต่งโต๊ะสวยๆนะครับแล้วก็ยกโน้ตบุ๊กขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลักการมันไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆสามารถแบบยกสูงแล้วเอาพัดลมเป่าจอแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งละกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสายแต่งคอมด้วยนะครับแล้วก็ต้องการประสิทธิภาพของมันด้วยนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์นั่นเองนะครับข้อดีก็ประมาณนี้ละกันนะครับอ้อแล้วก็กันฝุ่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าลมเย็นที่เขากรองเข้าออกมาเนี่ยมีตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กเนี่ยปกติเราใช้งาน standard เนี่ยวางบนโต๊ะวางบนพื้นเนี่ยใช้งานไปนานๆปี 2 ปีเนี่ยฝุ่นมันก็เข้าไปเกาะในพัดลมแล้วก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้จะช่วยลดเรื่องของฝุ่นที่จะเข้าไปเกาะในพัดลมของตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับกับตัว IETS GT 500 คิดเห็นยังไงกันบ้างครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือใครใช้งานอยู่ตัวนี้นะครับหรือใช้งานตัว IETS GT 300 หรือว่าตัวอื่นๆใช้งานอยู่เป็นไงบ้างชอบไม่ชอบมาลองแชร์ประสบการณ์กันดูนั่นเองนะครับเผื่อว่าใครที่เข้ามาดูแล้วมาลองอ่านคอมเมนต์ดูเฮ้ยของดีของชอบซื้อมาลองหน่อยนะครับจะได้แบบว่ามีตัวเลือกสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้ออยู่นั่นเองครับอ่ะจบไปกับภาคต่อของพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับยังมีอีกปะยังมีแบบ cooling pad ดีๆอีกปะหรือว่ามีเทพกว่าตัวนี้ลองเม้นต์มาบอกหน่อยมีคนพูดถึงไอ้นี่เหมือนกันนะลาโน่ปะลาโน่มีคนพูดถึงในคลิปแล้วก็มีคนพูดถึงนะครับลาโน่เท่าที่ดูราคาประมาณ700นะครับถ้าอยากดูเรื่องลงมาข้างล่างนะครับคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็เม้นบอกไว้นะว่ามี cooling pad ตัวไหนแนะนำอีกหรือเปล่าที่แรงกว่านี้หรือว่าเย็นกว่านี้นะครับประสิทธิภาพดีกว่านี้นะครับลองคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจน NotebookSPEC และเจ้า IETS GT 500 ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ